สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
แม่น้ำสาละวินสายน้ำแห่งชีวิตไหลเรียงจากเทือกเขาหิมาลัย ผ่านจีน เมียนมา และไทย หล่อเลี้ยงผู้คนตลอดสองฝั่งแม่น้ำสาละวิน เป็นเส้นเลือดใหญ่ของชาวกะเหรี่ยง และคนในพื้นที่ชายขอบมาอย่างยาวนาน ผู้ปิดทองหลังชายแดนขอพาทุกคนไปรู้จักกับ ชัย พงษ์พิพัฒน์ มีเบญจมาศ นักสู้แห่งสาละวิน ลูกหลานกะเหรี่ยงปะปากะยอ ผู้ที่ลุกขึ้นมาอนุรักษ์ และปกป้องสายน้ำแห่งชีวิตนี้มาด้วยหัวใจ
ความสำคัญของแม่น้ำสาละวินที่มีต่อคนในพื้นที่ริมฝั่งสองแม่น้ำเนี่ยมันสำคัญยังไงครับ
ก็ถ้าพูดถึงคือแม่น้ำสาละวินเนี่ยเป็นแม่น้ำสายหลักวิถีชีวิตของผู้คนชาวบ้านที่อยู่ในริมน้ำสาละวินเนี่ยก็จะอาศัยพึ่งพาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็เป็นเส้นทางหลัก
ครับ
ในการที่จะสัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ในฝั่งพม่าเองในรัฐกะเหรี่ยงพี่น้องที่อยู่ในฝั่งไทยก็คือเป็นเส้นเลือดหลักในการหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของคน
อืม
ทั้งสองประเทศของทั้งไทยทั้งทั้งประเทศพม่าด้วย
จุดแรกเริ่มที่เราตั้งใจที่จะมาปกป้องแม่น้ำสาละวินเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรยังไง
ชาวบ้านมีความกังวลแล้วก็คือได้มีการลุกขึ้นมาออกมาต่อสู้แล้วก็คือออกมาปกป้องแม่น้ำคือเราก็อยากจะไม่เห็นแม่น้ำมันจะถูกทำลายไปเพราะเราก็เคยเห็น รูปแบบโครงการขนาดใหญ่แบบแบบนี้ที่ส่งผลกระทบคือเราก็คือยังไม่มั่นใจว่าเขาจะรับผิดชอบกับสิ่งที่มันจะตามมา กระทบต่อวิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับ
และขณะที่ทีมงานได้ล่องเรือไปในแม่น้ำสาละวิน ได้ประสบกับอุบัติเหตุ เรือชนสันดอนทรายกลางแม่น้ำสาละวิน
นี่คือเรือติดสันทราย ในลุ่มแม่น้ำสาละวินครับ ก็เลยต้องช่วยกัน เข็นเรือเพื่อพ้นจากเนินทรายนั้น เพื่อมุ่งหน้าต่อไปยังที่หมาย
เราเดินทางจากอบตแม่สามแลบมาที่บ้านศพเมยใช้ระยะเวลาในการเดินทางมากน้อยขนาดไหนครับ
การเดินทางเนี่ยถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยก็คือถ้าใช้ทางเรือก็คือจะสะดวกกว่า เพราะถ้าทางบกก็จะจะใช้เวลานานอันนั้นคือถ้าใช้เวลาปกติก็ประมาณสักสามชั่วโมงกว่าจะมาถึงนี่แต่ว่าถ้าเราใช้ทางเรือนะก็แค่ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว
ตะเลตะกอเทโอปปะตะคุโดมาล ตะกอโทเสดพาเฮกูเฮพาเนปาตะกอตะกเลดูโซโก ตะกาตะกาเน
แค่เขานมัสการนิดหน่อยก็ประชุม
อย่างตรงนี้เราก็มีการมาประชุมกับเครือข่ายในการปกป้องแม่น้ำสาละวินด้วย
ก็เป็นการประชุมก็คือทั่วไป สองสามเดือนครั้งหนึ่ง ชนเผ่าของผมเองด้วยเนี่ยอย่างคือผมเองก็คือเป็นเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง
ครับ
แล้วคือพี่น้องที่อยู่ในฝั่งของแม่น้ำสาละวินทั้งสองฝั่งเนี่ยก็คือเป็นพี่น้องชาติพันธุ์อย่างพี่น้องคือที่อยู่ในฝั่งรัฐกะเหรี่ยงอ่ะเขาก็คือทำเป็นอุทยานสันติภาพเพื่อให้คนอยู่ได้ป่าอยู่ได้แม่น้ำอยู่ได้สัตว์ป่าอยู่ได้ฝั่งนู้นคือเขาก็คือมีความรู้สึก ไม่ต่างกับเราเหมือนเหมือนกันอันนั้นคือหมายถึงว่าคือถ้าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่แค่ใช่แค่กระทบในส่วนแค่ พี่น้องที่จะอยู่ฝั่งไทยแต่ว่าคือมันเป็นผลกระทบข้ามพรมแดนด้วย
เวลาเรามาพบปะกับชาวบ้านในพื้นที่ศพเมยในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยตกเย็นแล้วก็จะพบปะกับเขาแล้วก็ทานข้าวเขาไปด้วย
เวลาคือผมไปก็คือแบบคือไปบ้านหมู่บ้านไหนคือก็ไปเจอชาวบ้านไหนก็คือก็จะขออาศัยที่หลับที่นอนที่กิน
ครับ
อ่าอะไรก็คือเข้าไปหาก็ก็เนี่ยจะมีก็คือทำกับข้าวร่วมกันก็กินกับชาวบ้าน
งั้นพาไปดูหน่อยเป็นยังไง
ครับผมครับ
นี่คือกินกับข้าว
ใช่
ครับข้าวเป๊ะกับข้าว
จะมีข้าวก็คือข้าวเบื่อให้เป็นแกง
ครับ
อย่างหนึ่งคือของพี่น้องปากยอ
อืม
อืม
เปิดกันเนาะเปิดเนาะเนี่ยนะลือหลายใจหรอลือแล้วพ่อกูโปตา
อืม ด้วยบทบาทการทำงานภาคประชาชนและนักต่อสู้เพื่อการอนุรักษ์แม่น้ำสาละวิน ผนึกความร่วมมือภาคีเครือข่ายลุ่มน้ำสาละวิน ทำให้ชัย พงษ์พิพัฒน์ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ให้เข้ามาทำหน้าที่บทบาทนักการเมืองท้องถิ่น โดยการดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบ
นั่นเป็นของ ก็คือของอำเภอตะกี้
อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดี๋ยวเราจะไปเอาของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ในพื้นที่ครับ
ครับเข้าของบริจาคที่เขาส่งเข้าไปให้กับชาวบ้านที่นู่นเนี่ยคือที่ยังเข้าไปไม่ได้เนี่ยเราก็จะเอามารวมกันที่นี่ก่อนแล้วเราค่อยทยอยทางอบตก็จัดจัดแล้วก็ทยอยส่งไปให้ชาวบ้านในพื้นที่อีกทีหนึ่ง
นี่เป็นโรงเรียนที่รอดพ้นจาก
ใช่
ภัยพิบัติ
ใช่
ก็เลยกลายเป็นศูนย์ที่เราไว้ดูแล
และดีใช่และช่วงนั้นคือเป็นช่วงปิดเทอมด้วย เออก็เลยคือต้องให้ชาวบ้านต้องอพยพ ที่หมู่บ้านที่คือที่นั่นก็ต้องหนีออกมาอยู่ที่นี่ก่อน เนี่ยไปหมดเลยไง คือหมู่บ้านชาวบ้านจะอยู่ที่นี่ไหมข้างชาวบ้านจะมีข้างบนนั่นนะ
ครับ
ลงมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วคือบ้านหลังที่เสียชีวิตคือจะอยู่ตรงนี้
อือฮึ
ก่อนที่คือจะเกิดฝนน้ำฝนมาเนี่ยหมายถึงว่าน้ำแบบมันเล็กๆเฉยๆไหลผ่านหมู่บ้านก็ไม่คิดไม่ฝันว่าคือมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมคือพอฝนติดต่อกันอะไรคือหลายวันอ่ะก็เลยมันมาแล้วก็มาแบบคือทีเดียวก็ก็คือเหมือนแบบคือเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นสึนามิเลยคือแบบมันอย่างเศษไม้อะไรพวกนี้ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้อ่ะคือมามันมาทั้งโคลนทั้ง ดินทั้งทรายทั้งไม้
ดูสภาพขอนไม้นี่ไม่ใช่ท่อนเล็กๆเลยนะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็ที่ไหลมากับน้ำที่คือน้ำที่พัดพัดมาเนี่ยถ้าทางที่ตรงเนี่ยคือมันจะเป็นทางทางเดินซึ่งธรรมดาปกติเนี่ยน้ำไม่เคยขึ้นมาถึง เห็นว่าคือแนวโคลนที่กระเด็นใส่กันนะขอบ เนี่ยหมดเลย แต่ว่าคือดีตอนนั้นคือคือชาวบ้านคือหนีออกมาทัน
ครับ
ก็เลยคือไม่มีคนที่เสียชีวิตในจุดนี้
มองจากข้างบนไปแล้วเนี่ยมันจะ เห็นน้ำมาเนี่ยมาระดับหลังคาเลยครับเพราะเรามาดังอู้มาผมก็กลัวเรียกน้าอีกคนหนึ่งวิ่งวิ่งออกมาปุ๊บเนี่ยพอวิ่งออกมาปุ๊บเนี่ยน้ำผ่านผมไปละ ครับมันอันนี้ เสียวมากนะกลัวมากครับ
รู้จักกับอบตชัยไหมครับ
นายกรู้จักครับ
แกทำงานเป็นไงบ้างหลังจากเกิดเหตุแกลงมาไหม
ลงมาครับตอนนั้นเขามาเขามาแต่ถนนน่ะมันปิดไปหมดครับหน่วยงานไหนก็จะมาแล้วแต่มันมาไม่ได้ ระหว่างทางก็มันจะมีอุปสรรคหลายอย่างนะครับมีดินสไลด์มีไม้โค่นลงมาอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือเสานี่คือเขาเพิ่งค้ำไว้ที่จริงมันจะเป็นเสาไม้ใหญ่ ก็ไปก็คือต้องค้ำอันนี้คือค้ำไว้ชั่วคราวเพื่อที่ไม่ให้ตัวโครงใหญ่เนี่ยคือทรุดลงมา
ตั้งแต่เกิดเหตุเราก็เก็บค่อยๆทยอยเก็บไปอย่างนี้เหรอครับพี่
ครับผมเก็บวันละนิดวันละหน่อย
พี่ตั้งแต่พี่ชัยเป็นนายกอบตมาเนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยถือเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุด
เป็นเหตุการณ์ครั้งแรก
อืม
ที่ผมประสบเจอแล้วคือเกิดความเสียหายให้กับชาวบ้านคือมากที่สุดแล้วคือถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุด
อืม
ในรอบหลายสิบปี คือผมเคยไปทำงานคือในพื้นที่สารวินที่เมื่อปีห้าห้าสี่
อืม
ซึ่งตอนนั้นคือจะมีพายุนกเต็น
ครับ
และจะมีหมู่บ้านหนึ่งคือเหมือนกันอยู่ในเขตของตำบลแม่สามแดดเกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ที่ดินถล่มลงมาแล้วก็พัดแต่ว่าคือเราไม่คิดไม่ฝันว่าคือมันจะเกิดที่อื่นเหมือนตอนเนี้ยเหมือนที่เนี้ยชาวบ้านก็เลยไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่า คือมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เหนื่อยไหมกับบทบาทหน้าที่นายกอบต
ถามว่าเหนื่อยไหมก็ ก็เหนื่อยแต่ว่าคือพอเราเห็นสภาพของชาวบ้านเนี่ยคือบางทีมันเหมือนเรา ร่วมทุกข์มากกว่า
เส้นทางการต่อสู้ของพงษ์พิพัฒน์มีเบญจมาศไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกย่างก้าวล้วนบ่มเพาะสร้างประสบการณ์ในเส้นทางของนักต่อสู้ ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดของชีวิตเพื่อปกป้องพิทักษ์สิทธิ์ของคนชายแดน ผืนป่า และคนในลุ่มน้ำสาละวิน
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากจากไอ้สิ่งรอบข้างที่เราเราเดินผ่านน่ะนั่นคือผมรู้ว่าคือมันเป็นกำลังใจมากกว่าถึงแม้คือบางทีเราไปเจอความเจ็บปวดไปเจอความทุกข์ยากแต่ผมรู้ว่าคือความเจ็บปวดทุกอย่างนั้นมันก็เป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่มันทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นผมเดินทางมาทั้งชีวิตกับคือลุ่มน้ำสาละวินอย่างเงี้ยหมายว่าเออลุ่มน้ำสาละวินมันก็มันมีทั้งแก่งมีทั้งน้ำนิ่งบางทีมีทั้งน้ำเชี่ยวบางทีมีอะไรก็คือไปเจอผู้คนไปเจอสิ่งคาดเดาไม่ถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราเจอมันเป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่งทำให้คือเราเองเนี่ยคือได้มุมมองต่างๆแล้วคือได้บทเรียนต่างๆที่มาปรับปรับใช้ในการที่คือจะ เดินไปข้างหน้าต่อ